สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ หลังจากที่ฝนตกมื้อคืนเนาะครับ ลำน้ำห้วยก็มีน้ำเนาะครับ หลังจากที่บ่ค่อยมีน้ำเลยนะครับ พอฝนตกมื้อคืน น้ำก็เพิ่มปริมาณขึ้นหลายเนาะครับ โอ้นครับพี่น้อง เห็นปลาบ่อนบ่ครับ ผมย่างลงมาปลาบ่อนใส่หน้าผมหกเจ็ดตัวแล้วครับ ตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ ผมว่ามันคนโยนก้อนดินลงครับ บ่ได้แท้มันเสียงปลาครับพี่น้อง เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนาหลายไร่อยู่พอสมควรครับผม แถวนี้นี่จะมีเป็นเขตต่อกันกับเขตจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฟากทางนั้น ฟากฝั่งนั้นนี่สิเป็น ฟากห้วยฝั่งนั้นสิเป็นเขตของบุรีรัมย์ครับ เขตสารคามกับเขตบุรีรัมย์สิต่อกัน แล้วก็มีห้วยกั้นนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวไปฝั่งทางพุ้นนี่สิเป็นเขตของบุรีรัมย์ครับผม นี่ครับ ให้ว่าอยู่ชายแดนครับ <laughs> ชายแดนกั้นระหว่างสารคามกับบุรีรัมย์ <laughs> ครับผม ผมอยู่ทางฝั่งนี้ ฝั่งทางนี้นี่มันเป็นเขตของสารคามครับ ฝั่งทางนี้ โอ้นครับหมู่บ้าน พี่น้องเหลียวไปไกลพุ้นหมู่บ้านอยู่พุ้นล่ะครับ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งของจังหวัดสารคามครับ ฝั่งฟากกันไปพุ้นเป็นของบุรีรัมย์ครับ เป็นเนื้อที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเสียงปลาครับ มาฟังเสียงปลา ปลาบ่อนคักพี่น้อง พอแต่มีน้ำมีฝนมา ปูปลานาน้ำก็อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ บ้านใกล้ห้วยครับพี่น้อง บ้านใกล้ห้วยครับ ห้วยกะบ่ใหญ่ปานใดดอกครับพี่น้อง แต่เป็นเขตแดนกั้นระหว่างจังหวัดสารคามกับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ พี่น้องครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งตาน้ำครับ ไปยืนอยู่หม่องตาน้ำนั่นครับ พี่น้องนำมาเลยครับ แต่กี้แต่ก่อนก็บ่ทันเจริญคักดอกครับพี่น้อง ก็เป็นหนทางอยู่รถน้ำไปนี่ซื่อครับ แคบๆนี่ บัดนี้เพิ่นก็มาลอกคลองมาจกขึ้นใหม่ ก็เลยรถใหญ่ก็สัญจรได้ครับ แต่กี้แต่ผมเป็นเด็กน้อย เส้นทางแถวนี้เนี่ยครับ ลงไปพุ้นก็เป็นแค่พอหลมรถจักรยาน หลมรถยู้น้ำซื่อครับ เดี๋ยวนี้เจริญแล้วครับ พี่น้องครับ ผมสิพาข้ามไปฝั่งพุ้นครับพี่น้อง ฝั่งบ้านดู่ครับ ฝั่งบ้านดู่คือฝั่งพุ้นครับ เป็นเขตของบุรีรัมย์ครับพี่น้อง นำผมมาเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ตาน้ำครับ เดี๋ยวเราจะค่อยไปฝั่งพุ้นครับ ไปฝั่งบุรีรัมย์ <laughs> บ่ได้เสียค่าผ่านทางครับผม นี่ครับ นี่เปิดน้ำที่นี่ หม่องเปิดน้ำปิดน้ำเนาะครับ หม่องนี้ โอ้ย พี่น้อง พุ้นล่ะครับ น้ำหันลุยลุยลุยอยู่ครับ ตาน้ำครับ พุ้นครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศก็ดีครับ มื้อนี้บ่แดดครับ ครึ้มฝนคือเก่าครับพี่น้อง พุ้นครับ ฝั่งของบุรีรัมย์ครับ บ้านดู่นะครับ เขตของบุรีรัมย์นี่ หมู่บ้านฝั่งทางนั้นสิชื่อว่าหมู่บ้าน ชื่อว่าบ้านดู่ครับ บ้านดู่ อำเภอนาโพธิ์นะครับ ขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ผมสิย่างข้ามไปคูห้วยฝั่งทางนั้นเลยครับ ผมสิพาย่างไปครับพี่น้อง สิไปเขตบุรีรัมย์เลยครับบัด <laughs> บ่ได้ขี่รถยากครับพี่น้อง ย่างมาฮอดก็มาฮอดเขตบุรีรัมย์เลยครับ ย่างเอาก็ได้ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาฮอดฝั่งนี้แล้วครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้เขตของบุรีรัมย์ครับ นั่นครับ บัดนี้ฝั่งพุ้นเป็นเขตของสารคามเลยครับ นั่นที่ผมย่างมาหั่นพุ้น รถผมจอดอยู่พุ้นครับ มอเตอร์ไซค์ผม นี่ครับพี่น้อง มาฝั่งทางนี้นี่เป็นเขตของบุรีรัมย์เลยเด้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดนาปังพอครับนี่ ก็โดนแล้วครับ บ่ค่อยได้ลงท่งลงท่าจักเทื่อครับ โดนแล้ว ปลาก็บ่อนหลายเด้ครับพี่น้อง ฝน ห่าวนำฝนบ่ ฝนสิตกอีกบ่มื้อแลง ตอนนี้ก็ครึ้มครับพี่น้อง ครึ้มอยู่คือเก่านั่นล่ะ นั่นครับ เอ้า บัดมาใกล้บัดบ่บ่อนได้ละปลา บัดอยู่ฝั่งพุ้นบ่อนดีดีครับพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องได้เบิ่งปลาบ่อนเนี่ยก็ได้ <laughs> เบิ่งปลาตัวใหญ่เลยครับ ปลาขาว ปลาข่อนะครับ ตัวหนึ่งครับ บ่อนแล้วนั่น ขึ้นหั่นครับ บ่ฮู้ว่าพี่น้องสิเห็นบ่บุครับ นั่น โอ้ ผักเกษตร ผักเกษตรอ่อน กินกับขนมเส้นเท่าแล้วครับเนี่ย โอ้ หลายอยู่ตัวนี้แม่ ผักเกษตรแม่ นี่ครับ พวมกำลังงามครับ กำลังถืกฝน กำลังเป็นหมากครับ หมากก็อ่อนๆอยู่ครับ อุดมสมบูรณ์พอสมควรครับ บ้านหม่องผมอยู่เนี่ยครับ หมู่บ้านที่ผมเกิดนะครับ ชื่อว่าบ้านโนนทองพัฒนานะครับ ขึ้นอำเภอยางสีสุราชนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยืนอยู่เขตบุรีรัมย์ครับ <laughs> เป็นห้วยต่อกันครับพี่น้อง เป็นห้วยกั้นแดนกันครับ ระหว่างเขตมหาสารคามกับเขตของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็ไปมาหาสู่กันง่ายๆ ครับ แต่ว่าหมู่บ้านก็ตั้งอยู่ไกลเติบอยู่ครับ พู้นครับ พู้นโนนพู้นแหละครับ พู้นโนนบ้านครับ ก็เป็นชื่อว่าบ้านดู่นะครับ ก็อยู่ไกลเติบอยู่ แต่ว่าที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นเขตบ้านเพิ่นแล้วล่ะ เป็นเขตของบ้านดู่ เขตจังหวัดบุรีรัมย์แล้วล่ะ ที่ผมยืนอยู่นี่ครับ ครับพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายครับ บรรยากาศดีๆ แดดบ่มี ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ออกมาเลาะทุ่งครับผม ออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งนาครับ บรรยากาศลำห้วยลำน้ำครับ ตะกี้ครับพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ มันอุดมสมบูรณ์คักกว่านี้ครับพี่น้อง แถวนี้เป็นป่าแก่ครับ เป็นป่าแก่ เป็นป่าแก่ป่าแฝกไปเบิดแล้วครับแถวนี้ เดี๋ยวซุมื้อนี้เป็นนาเบิดแล้วครับ ตะกี้ความอุดมสมบูรณ์จั่งใดครับ จั่งใดติ มันสิมีหนูครับ ว่าพื้นหนูนี่หลายครับผม หนูนี่หลายแท้ หนูพุก หนูอีตัน หนูขาสั้นนะครับ หนูหลายครับ หนูท้องขาวนะครับ จะหลายมากเลยครับนี่ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นแปรสภาพเป็นไฮ่นาเบิดแล้วครับ แต่กี้สิเป็นป่าหญ้าแฝก เป็นป่าแก่นะครับ เป็นป่าไม้แก่ ป่าหญ้าแฝกนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นไฮ่เป็นนาเบิดแล้วครับ ซุมื้อเนี่ย แต่กี้ผมเป็นเด็กน้อย มาหางหนูนะครับ หางบ่วงใส่หนู โอ้ย บ่วง 10 หลังก็ถืกทั้ง 10 โตแล้วครับ เดี๋ยวนี้มันก็แตกต่างเก่าหลายอยู่ครับ หม่องที่หนูสัตว์สาวาสิ่งเคยอาศัย เพิ่นก็มาแปรสภาพเป็นไฮ่เป็นนาเบิดแล้วครับ มันก็แปรนเบิดครับ สัตว์สาวาสิ่งก็บ่มีหม่องอยู่หม่องอาศัยนะครับ ก็อันตรธานหายไป ก็พอมีหลงเหลือแหน่นิดหน่อยครับ ครับพี่น้อง บรรยากาศตามท้องทุ่งนาก็ให้พี่น้องได้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะครับ ผมก็สิเข้าบ้านแล้วครับบัดเนี้ย ไปหาเก็บดอกแคว่าสิเข้าบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวสิกันไป ว่าสิไปเบิ่งดอกแคว่าสิมีบ่ครับ คันดอกแคมีก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำครับ ดอกแคทุ่งครับ ครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง